จากกรณีอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็นางแบบแอนนา วรินทรนะคะถูกผู้เสียหายแจ้งความเอาผิดหลังจากที่เปิดขายกล่องสุ่มทอง แต่กลับกลายเป็นกล่องสุ่มทิพย์ค่ะ ซึ่งคดีนี้มีผู้เสียหายเนี่ย100 คนยอดความเสียหายนะ200 ล้านบาทค่ะ ภายหลังเนี่ยเจ้าตัวแถลงผ่านทางโซเชียลนะคะก็บอกว่าคือเจ้าตัวอ้างว่าเปิดขายกล่องสุ่มทองจริง แล้วก็กำลังเคลียร์กับฝ่ายผู้เสียหายอยู่ โดยความเสียหายไม่ได้สูงถึง 200 ล้านตามข่าวตามที่เป็นข่าวนะความต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าแอนนาได้เข้าไปนะคะพบกับทางพนักงานสอบสวน เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาฉ้อโกงประชาชน และพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 1 ค่ะ เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่มีการสอบปากคำผู้ต้องหาก่อนดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไป ด้านแอนนานะคะได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องดังกล่าว หลังจากที่เข้ารับทราบข้อกล่าวหาเสร็จค่ะ
มารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่ทางคุณตำรวจแล้ว
ก็ชี้แจงไปตามเอกสารค่ะว่าเราไม่มีเจตนา แล้วก็เราไม่ได้ฉ้อโกงประชาชนอย่างแน่นอนนะคะยืนยันคำเดิมค่ะว่าเราบริหารธุรกิจผิดพลาด แล้วก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์ให้กับแม่ค้าออนไลน์ว่าควรทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีอะค่ะ
เออ
คำว่าผิดพลาดนี่คือผิดพลาดยังไง
มันในส่วนยังไงบ้าง
คือต้องเล่าอย่างนี้ค่ะว่าตัวแอนนาเองเนี่ยคือมีนิสัยชอบแจกชอบคืนกำไร มีความใจใหญ่ในการทำธุรกิจมันเริ่มจากการที่เราส่งของล่าช้าค่ะ แล้วก็เราพอเราส่งของล่าช้าเนี่ยปัญหาคือ ลูกค้าหลายๆท่านก็ให้ความเมตตารอได้ ลูกค้าหลายท่านเขาก็มีความจำเป็น เพราะว่าเขาก็ต้องใช้ในสินค้าที่เขาสั่ง เราเข้าใจได้หมดเลยอันนี้ต้องขอโทษลูกค้าทุกคนจริง ๆ เพราะว่า ไม่มีเจตนาเลยที่จะมาไม่ส่งของให้ใคร เพราะว่า เราก็เป็นคนที่เคยซื้อของ เราก็รู้ว่าเราก็อยากได้ของอยู่แล้วอะค่ะอย่างเรื่องทองหายเนี่ยเราก็มีใบแจ้งความนะคะที่สน.คันนายาว ขอใบแจ้งความเนี่ยค่ะคือทุกอย่างพูดเนี่ยไม่ได้มาพูดกันแบบอ้างไปวันๆมันมีหลักฐานในทุกๆขั้นตอนนะคะแอนนาก็ไม่รู้ว่าวันนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าวันนั้นแอนนานอน แล้วก็พอตื่นขึ้นมาทีหนึ่งเนี่ยน้องๆก็มาบอกว่าของหายหมดเลย เราก็ใจไม่ดีแล้วว่าในนั้นมันเป็นทองรวมมูลค่า4 ล้านบาท
4 ล้าน
ถูกต้องค่ะแต่ที่เราไม่บอกลูกค้าในวันนั้นเพราะว่าหนึ่งมันเป็นภาพลักษณ์ของการส่งของ ถ้าลูกค้ารู้ว่าการจัดส่งของเราเนี่ยระบบโลจิสติกเราแย่ การขายของในต่อไปในระยะยาวเราก็จะไม่ดีไปด้วย เราก็เลยปรับระบบการขนส่งใหม่ให้ขนส่งมารับที่บ้าน ซึ่งต้องยอมรับว่า เราพลาดเองที่เราไม่ออกมาประกาศวันนั้นว่าทองมันหาย แต่ว่าตอนเดือน เดือนมกราหรือกุมภาพันธ์ที่แอนนาพาลูกค้าไปญี่ปุ่นแอนนาก็มีการแจ้งว่าทองมันหายนะ แต่รอบนั้นเราไม่ได้บอกลูกค้าตรงๆ เราก็ขอโทษ ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เกิดเรื่องการส่งทองล่าช้า แต่เราก็แจ้งกับลูกค้าไปแล้วว่า
แล้ว messenger คนนั้นเขาบอกว่าทองหายไปได้ยังไง
สุดอ่า
เขาบอกรถล้มค่ะ
รถล้มแล้วทองหายไป
รถล้มแล้วทองหาย แล้วคราวนี้สน.คันนายาวก็ให้ความร่วมมืออย่างดีมาก ในการไล่กล้อง ก็ไม่
มันฟังดูไม่
เจอเลย
น่าเชื่อ
มันดูไม่ค่อย
มันมีพิรุธมีอะไร
มันไม่น่าเป็นไป
make sense
ไหมคะ
ได้หรือเปล่ารถ
เท่าไหร่
มันดู
ความ
ล้มแล้วทอง
ไม่
พิรุธมัน
หายไป
แล้วเราทำยังไงกับ
คือ
ดำเนินการ
messenger คนนี้หรือว่ากับ ร้านทองที่เขา ต้นทางที่ส่งเรามีการคุยกันไหมคะ
อันนี้พูดตรงๆจากใจเลยนะเรารู้สึกเสียใจแล้วเรารู้สึกนอยมาก เพราะว่า Messenger คนนี้ก็เป็นคนที่เข้าออกบ้านเราจนเราให้ความไว้วางใจมาเป็นปีเกือบปี แล้วพอเขาทำแบบนี้ ตำรวจก็สอบเขาหนักอะฮะหลายวัน 3-4 วัน เราก็คิดว่าเราจะแบบจะทำยังไงได้บ้างที่เราจะดำเนินคดี แต่สุดท้ายแล้วแม่เราก็บอกว่าเป็นเวรกรรม ก็ถือว่าใช้เวรใช้กรรมไป
ก็เลยปล่อย
แต่แอนนาก็ว่าเวรกรรมก็กลายเป็นเวรกรรมแอนนาเองวันนี้ที่แอนนาไม่ทำเขาวันนั้น
เราไม่สงสัยเหรอคะว่ามันหายไปทั้งหมดเลยหรือเปล่าเพราะว่าในอยู่ในกล่องมันน่าจะ
สี่ล้านนะคะ
คือมัน4 ล้านจำนวน
จำนวนเยอะนะ
มันหายไปไหน
มันเยอะมาก
เออ
ใช่
อยากให้สังคมไปขุดเรื่องนี้แล้วก็ทำให้หน่อย เพราะว่าอยากให้ขุดมาเลยแอนนาก็ยืนยันอยู่เลยว่ามันหายจริงๆ แล้วก็อยากให้สังคมรื้อฟื้นเรื่องนี้ให้หน่อยไปไล่กล้องให้หน่อยหรือถ้าใครเก็บได้ไปอ่ะ ไม่ต้องมาคืนแอนนาก็ได้มาเป็นพยานให้แอนนาหน่อย
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ